ที่บอกเรามาแนะนำรถกระบะหล่อๆให้ชมอีกแล้วค่ะทุกท่าน ราคาถูกๆแบบนี้นะคะ สนใจติดต่อนัดดูรถกันก่อนได้เลยค่ะ มีเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปกันแล้วนะคะ Mitsubishi Triton สี่ ประตูค่ะ รถกระบะตัวยกสูงแท้จากโรงงาน เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง เกียร์ธรรมดา ปี ศูนย์เก้า ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รถพร้อมขับ พร้อมใช้วิ่งทางไกลก็ได้ค่ะ เครื่องยนต์ปกติเสียงเครื่องนิ่มๆนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท น้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายเรียบร้อย ขับดี ศูนย์ดี แบตเตอรี่ใหม่ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ เบรกคลัตช์สมบูรณ์ดีทุกอย่างเลยค่ะ ราคาถูกๆนะคะ ล้อแม็ก Weld ขอบ สิบแปด ยางปี ยี่สิบสอง ดอกยางหนาๆนะคะ เล่มเอกสารครบค่ะทุกท่าน ชุดโอนครบ ภาษี หกเก้า รถอยู่อุดรธานีนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ขอราคานี้เลยนะคะ งดเจรจาต่อรองในทุกกรณี สนใจโทรคุยและนัดดูรถค่ะ ติดต่อสายตรงหาผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะคะ ในวันนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ